มาแล้ว อี ไป เก็บไว้ วิ่ง เฮ้ยอะไรนะ go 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 มา เฮีย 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 ตรงนี้อาจจะมี เอ่อเฮ้ยเฮียเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยไอ้คนนี้ต้องระวัง เป็นพกโอ้โหเฮีย อย่าเข้ามา รีโหลดกระสุนเฮีย โผล่มาจากไหนเนี่ย แย่แล้ว ว้าว แย่แล้ว คุณได้เสียชีวิตแล้ว ฉันไม่กลัวความตาย ฉันกลัวจะถูกลืม จ่าสิบเฮนรี่แมคแคสแมคแคส สองพันสิบ เอ็ม ไอ เอ สองพันสามสอง วะ โอเคไป โอ้ยกระตุกกระตุกตกจังวะ ปรับหน่อย มานี่พอเอ้ยไม่ใช่เออ
กูว่าเป็นเพราะเพลงไหวเฮีย
อาจจะมีเสียงข้างๆแทรกเข้ามา ข้อเหล็ก เสียงข้อเหล็ก เอ๊ะอะ อะไรอะแสง ไปเคลียร์ เฮ้ยเฮีย มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยวิ่งเป็นพก มองไม่เห็นมองไม่เห็น รีโหลด เฮ้ยเสียงเหล็ก เสียงข้อเหล็ก
Another one down.
โอ้ เสียงข้อเหล็กเสียงข้อเหล็ก ตรงไหนนะ แป๊บพันยาก่อน เอ้ยไม่ใช่พันยาน โอเคอยู่นี่ อ๋อใช่ไหมล่ะโอเค เสียงอะไรวะ อ๋อไม่ไม่ใช่ดิ อันไหนวะ ไม่ใช่ สองเก้าเออนี่แหละพันยา โอเค พร้อม ไปลุยกระสุนเต็ม อ๋อไม่ใช่ผิดอันดิ ห้องไหนเนี่ย ห้องไหนเนี่ยห้องไหนเนี่ย เอ้ยมันมืดจังวะ ติดติดเอ้าเอ้า ติดติด เออนี่ไฟมาแล้ว มองไม่เห็นมองไม่เห็น หลัง ไม่มีตรงนี้ไม่มี เต็มเฮ้ย ไหนที่เหรอ เพื่อนร่วมทีมอยู่
Oh, you're in the jungle now, baby.
โอ้ยเหี้ย อะไร
Don't go easy on them.
พูดอะไร ชื่อชื่อเล็งเล็ง
I'll shoot you in your
เสียงมีเสียง ตกกระตุกหน่อย เดี๋ยวเล่นได้ เลียไม่มี เสียงเหล็ก เสียงคอเหล็ก อะไร อะไรอะไรอะไร เสียงอะไรวะ คืออะไรคืออะไรโอ้แย่แล้ว เดี๋ยวก็มาเฮียเอ้ยสัตว์ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่เกิดชีวิต ฉันจะไม่ได้ยินเสียงร้อง เฮ้ยฉันได้ยินเสียงร้องอยู่ฉันคิดว่าคนตายควรได้รับการพักผ่อน คำพูดสุดท้ายของทหารที่ไม่รู้จักซึ่งบันทึกโดยทหารกระสอบดิน เอา เฮ้ยไม่ใช่